3เทคนิคขายดีไม่มีหมูเหลือกลับบ้านค่ะนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปัน 3 วิธี 3 เทคนิคที่ทำไมครูพินถึงขายดี ไม่มีหมูเหลือกลับบ้านสักวันนะคะ ข้อแรกค่ะครูพินจะใช้วาจาดอกไม้กับลูกค้าค่ะนะคะ หลายๆ คนนะคะ แม่ค้าพ่อค้าค่ะนะคะ ลูกค้าหลายคนก็หลายแบบหลายคนก็หลายความคิดนะคะ แต่ละคนจะกินไม่เหมือนกันวันคนนี้จะเอาแบบติดมันคนนี้จะเอาแบบแห้งคนนี้จะเอาแบบร้อน คนนี้จะเอาแบบไหม้เอาแบบ ไม่นะคะ เราต้องอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่วาจาของเรานะคะ คนไหนที่อยากจะกินแบบแห้งๆ ไม่ติดมันเลือกให้หน่อยค่ะแม่ค้าลูกค้าคะนะคะ สูตรนี้สูตรหมูนมสดของเรานะคะ มันต้องติดมันนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ติดมันมันจะออกแข็งนะคะ ถ้ามีเนื้อล้วนๆมันก็จะแข็งนะคะ สูตรของเราต้องติดมันนิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะคะวิทำไมวันนี้หมูไม่ร้อนเลยนะคะเพิ่งย่างนะคะ คุณลูกค้าค่ะแต่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นมันก็อาจจะเย็นไวนิดนึงแต่รับรองว่าย่างใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะไม่มีหมูเหลือไม่มีหมูค้างนะคะ มันอยู่ที่วาจาอยู่ที่การพูดของเรานะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ครูพิน ใช้ในการดึงดูดลูกค้าค่ะ ข้อที่2นะคะ เทคนิคขายดีข้อที่2ของครูพินนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ เราต้องมีความจริงใจเราต้องรู้จักให้รู้ความจริงใจรู้จักแบ่งปันรู้จักความซื่อสัตย์นะคะ บางคนนะคะ ให้แบงค์ ร้อยมานะคะ เราทอนผิดนะคะ เราทอนผิดลูกค้าไม่กลับมาทวง เราเจอลูกค้าวันหลัง เราจำได้เราก็ต้องคืนเขาไปนะคะ ถ้าเรียกทันก็เรียกค่ะ หลายๆคนพ่อค้าแม่ค้าบางคนเท่าที่ครูพินเห็นนะคะ พอลูกค้าให้เกินทอนขาด ก็จะเอามาเป็นของตัวเองนะคะ แต่เราต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเนาะ การที่เรามีความจริงใจมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าเราก็จะขายดีได้ระยะยาวนะคะ แล้วก็รู้จักแบ่งปันนะคะหมูเหลือนิดเหลือหน่อยนะคะ เราไม่ขาดทุน ขาดทุนไม่มากนะคะ ยังไงมันก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วแหละนะคะ เหลือนิดเหลือหน่อยเราก็แถมเขาได้นะคะ ดีกว่าที่เราจะเหลือของเก่ามาขายใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ สิ่งที่ครูพินให้เทคนิคในการที่ว่าการอุ่นข้าวเหนียวหรือการอุ่นหมูเวลามันเหลือนี่คือสำหรับเคสที่เหลือเยอะๆนะคะ เหลือเยอะๆเนาะ แล้วก็มีวิธีการแต่พอมีวิธีการนะคะ เราก็อย่าพยายามให้มันเหลือเยอะนะคะ เหลือนิดเหลือหน่อยนะคะ เราก็สามารถที่จะแจกลดแลกแจกแถมไปได้นะคะ แต่ก็ควรบอกกับเขาว่าเอ๊ะวันนี้แถมนะพรุ่งนี้ไม่ได้แถมแล้วนะ ถ้าเผื่อไม่มีสมมติว่าเหลือ4ไม้ แต่ลูกค้าจะเอาแค่3ไม้ เอา4ไม้เลยไหมคะ ครูพินแถมข้าวเหนียวให้1ห่อ เอา3ไม้เลยไหมคะ แถมข้าวเหนียวให้นะคะ3ไม้30 บาทแถมข้าวเหนียวให้1ห่อนะคะ ดีกว่าเราจะเหลือของเหลือกลับบ้านนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เราให้เขาแล้วเราก็จะได้ตอบแทนมาครูพินถึงขายดีนะคะ ข้อที่3ค่ะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะคะ ชวนคุยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทักทายนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาเราย่างหมูไม่ทันนะคะ การที่เราได้พูดคุยปฏิสัมพันธ์เขานะคะเขาก็สามารถที่จะคุยกับเราเป็นกันเองกับเราเขาสามารถที่จะยืนคอยเราได้จนกว่าเราจะย่างทันนะคะ แต่ถ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์นะคะ ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับลูกค้าเลยย่างหมูไม่ทันวันนี้ไม่ได้กินอีกแล้วเขาก็ไม่รอแล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะรอคุณป้าหน่อยนะรอเจ๊หน่อยนะรอครูพินหน่อยนะคะนี่แหละคือการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสมีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะ เราก็จะขายดีนะคะ อยากจะขายดีแบบนี้นำ3เทคนิคนี้ไปใช้คุณขายดีแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์หรือที่ YouTube ครูพินหมูปิ้งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ